เผยเรนเดอร์ทางการ Xiaomi สิบสี่ Ultra ในสีขาวและสีดำ พร้อมวัสดุหนังเทียมแบบพรีเมียม ก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลตัวเลือกสีของ Xiaomi สิบสี่ Ultra ที่มาด้วยกันทั้งหมด สาม สีคือ สีขาว สีดำ และสีน้ำเงิน เผยออกมาแล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้มีภาพเรนเดอร์แบบชัดๆของสีขาวและสีดำเผยมาครับ โดยเรนเดอร์ของ Xiaomi สิบสี่ Ultra ที่เผยออกมาจากทาง MySmartPrice ในสีขาว หรือสีเงิน และสีดำ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงของโมดูลกล้องหลังนั้นต่างจากรุ่นเดิมเล็กน้อยครับ โดยเพิ่มขอบเงินที่ตัวกรอบเลนส์กล้องเพื่อกันกระแทกเข้ามาครับ ส่วนการจัดเรียงของทั้งเลนส์กล้อง และไฟแฟลช แอล อี ดี ก็จะเหมือนกับ สิบสาม Ultra เลยครับ รวมถึงโลโก้ของ Leica ก็ยังอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมครับ โดยทาง Xiaomi ได้วางตำแหน่งปุ่ม power และปุ่มเพิ่มลดเสียงไว้ที่ด้านขวาของตัวเครื่อง ส่วนด้านล่างก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี Type C ตามปกติครับ พร้อมกับไมโครโฟนตัวที่หนึ่ง ลำโพงตัวที่หนึ่ง และช่องใส่ซิมการ์ดครับ อย่างไรก็ตามครับไมโครโฟนตัวที่สอง และเซ็นเซอร์อินฟราเรดหรือ ไอ อาร์ Blaster นั้นหายไปจากเรนเดอร์นี้ครับ ส่วนสเปคต่างๆของ Xiaomi สิบสี่ Ultra คาดว่าจะใช้หน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว คมชัด สอง เค เป็นแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon แปด Gen สาม ให้แรมมาที่ สิบหก กิก พร้อมรอมสูงสุด หนึ่ง เทราไบต์ ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพันสามร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว เก้าสิบ วัตต์ และรันบนระบบปฏิบัติการ Android สิบสี่ ครอบทับด้วย HyperOS ให้กล้องหลัง สี่ ตัวที่มีเลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Sony แอล วาย ที เก้าร้อย พร้อมระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส เลนส์ Ultra Wide ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์ telephoto ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล และเลนส์เซ็นเซอร์ แอล วาย ที เก้าร้อย อีกหนึ่งตัวครับ ส่วนการเปิดตัวของ Xiaomi สิบสี่ Ultra คาดว่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในงาน Mobile World Congress หรือ เอ็ม ดับเบิลยู ซี ในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ครับ